สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องราวตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับและนี่คือช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณเจอกับผมนะฮะปีใหม่ปีหกแปดแล้วครับยังคงอยู่กับฟารุกพลวันเหมือนเดิมครับพิธีกรประจำรายการไขปมผ่านเลนครับซึ่งผมมีคดีที่เตรียมสต็อกไว้ในปีนี้เยอะแยะมากมายและที่สำคัญในปีนี้ครับเรามีช่วงรายการใหม่เป็นพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับติดตามตลอดสามสิบนาทีรายการของเราครับรับรองเลยว่าคุณจะได้เข้าไปถึงลึกของวันที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะต่างๆนะครับที่เราได้เล่าถึงคดีกันไปนะฮะส่วนวันนี้ครับเริ่มต้นปีหกแปดก็ยังคงติดตามได้เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางแพลตฟอร์มของ Live Premiere ใน YouTube ครับทักทายตอนนี้ด้วยละกันรวมไปถึงการติดตามย้อนหลังนะครับใน YouTube Channel นะฮะค้นหาคำว่าไขปมผ่านเลนได้เลยในช่องทาง Playlist แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะติดตามผ่านทางเว็บไซต์ในแนว Podcast สมมุติว่าคุณเข้ามา Live Premiere ใน YouTube แล้วอยากจะฟังแนว Podcast ฟังเสียงอย่างเดียวปิดหน้าจอแล้วแบบว่าอุ๊ย YouTube ที่ไม่ได้สมัครพรีเมียมเนี่ยมันฟังไม่ได้ผมแนะนำอีกหนึ่งช่องทางครับนั่นคือเว็บไซต์ police tv dot tv ครับช่องทางนี้สามารถปิดหน้าจอโฮมเพจแล้วก็เปิดฟังเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของคดีความวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคดีที่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนไทยครับผู้ที่ประสบเหตุนะฮะเธอชื่อว่าเคิร์สตี โจนส์ครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นชาวอังกฤษตอนนั้นเองเนี่ยเธอเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยที่ภาคเหนือของประเทศไทยนั่นคือจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โอ้โหบางคนบอกว่ามันเกิดมานานแล้วนี่นาใช่ครับ ยี่สิบห้า ปีกับตอนที่มีชื่อว่าย้อนรอยคดีดังเคิร์สตี โจนส์ ยี่สิบ ปีที่รอคอยครับ ยี่สิบ ปีที่รอคอยท่านนับจากคดีเนี่ยถูกปิดตัวลงไปนะครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วถ้านับรวมปัจจุบันก็คือ ยี่สิบห้า ปีคุณผู้ชมโลกของเราเนี่ยหมุนไปตามรูปแบบของกลไกเทคโนโลยีล่าสุดเราก็มี เอ ไอ เข้ามานะครับที่ทำให้ระบบปฏิบัติการอย่างเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ หรือนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นบางคดีที่ถูกปิดตัวลงไปแล้วครับก็ถูกรื้อคดีขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการตรวจหาพิสูจน์หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ได้ด้วย ทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตรงที่ว่าเคิร์สตี โจนเนี่ยเธอเป็นหญิงสาวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เธอเป็นนักเรียนเรียนดีด้วยครับ และช่วงนั้นเธอเรียนใกล้จะจบมหาวิทยาลัยแล้ว เธอตั้งใจจะมาเดินทางเที่ยวรอบโลกครับเพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเอง เดินทางไปสามประเทศด้วยกันครับ ประเทศแรกคือมาเลเซีย สิงคโปร์ตามลำดับ หลังจากนั้นเข้ามาสู่ประเทศไทย ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นครับ แค่เดือนที่สามหลังจากการเที่ยวรอบโลกเท่านั้น ชีวิตของเธอหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เธอจะสามารถทำภารกิจการเที่ยวรอบโลกได้สำเร็จหรือไม่อย่างไร หรือเธอต้องมาจบชีวิตลงในประเทศไทย ช่วงแรกผมสรุปให้ฟังคุณผู้ชมใครที่อยากจะฟังแบบจบเลย ได้ใจความในช่วงหลังจากนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีคุณฟังจบแล้วคุณสามารถสกิปผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ใครอยากฟังรายการของเรารวมไปถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ำคืนนั้นมาเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่ารอติดตามตลอด สามสิบ นาทีของไขปมผ่านเลนได้เลยครับ คดีการฆาตกรรมนางสาวเคิร์สตี โจน นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับในณขณะนั้นที่เธอเนี่ยถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่ารัดคอในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่ในตอนนั้นเธอเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ และหมดอายุความไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ส่งผลให้คดีนั้นสิ้นสุดลงโดยที่ไม่มีใครถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกรับโทษนั่นเองครับ เคิร์สตี โจนเธอคือใคร ในตอนนั้นเองเธอเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลในอังกฤษ ก่อนที่เธอนั้นจะตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก เธอเพิ่งเริ่มทำตามแผนได้เพียง สาม เดือนนะครับ ก็คือเที่ยวไปที่อื่นก่อน จนเดือนที่สามในการท่องเที่ยวรอบโลกของเธอครับ เธอก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ภายในห้องพักในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยนั่นเองครับ เจ้าของเกสต์เฮาส์พบศพของเธอในสภาพนอนคว่ำและมีผ้ารัดอยู่ที่คอ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นางซูนามสกุลโจนส์ ซึ่งเป็นแม่ของเคิร์สตี้ โจนส์ ได้บอกกับทางสื่อมวลชนว่าครอบครัวเนี่ยโศกเศร้าเป็นอย่างยิ่ง และเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันจบลงเช่นนี้ ที่ไม่สามารถติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิด มาดำเนินคดีหรือว่ารับโทษได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราพยายามอย่างทุกวิถีทาง เพื่อให้ทางการไทยให้ความสนใจ และเร่งสอบสวนคดีของเคิร์สตี้ โจนส์เพื่อหาตัวฆาตกร เคิร์สตี้ได้จากพวกเราไปแล้ว แต่ฆาตกรที่ฆ่าเธอนั้นยังลอยนวล นางโจนส์นะครับพูดด้วยน้ำตา พร้อมกับพูดว่าลูกของเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่น่ารัก หัวไว ฉลาดเฉลียวและรักอิสระ ซึ่งเธอนั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน แม้ว่าความเศร้าโศกของพวกเราจากการสูญเสียเคิร์สตี โจนส์ไปแล้วนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจเยียวยาได้ แต่ถ้าหากว่าฆาตกรถูกจับและดำเนินคดี มันก็จะพอช่วยให้เรานั้นหายค้างคาใจได้บ้าง ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คุณผู้ชมแหละครับ คิดว่าเหตุการณ์ของเคิร์สตี โจนส์กับ ยี่สิบ ปีที่รอคอยนี้ มันพอจะมีทางเป็นไปได้หรือไม่ ที่เราจะติดตามจับกุมตัวคนร้าย หรือพอที่จะรู้เบาะแสว่าคนร้ายในครั้งนั้นคือใคร จากพยานหลักฐานและ ดี เอ็น เอ รวมไปถึงรูปแบบของ เอ ไอ ในอนาคต ที่จะสามารถระบุหรือสันนิษฐานได้ว่าการฆาตกรรมในค่ำคืนนั้น ใครเป็นผู้ลงมือฆ่าเคิร์สตี โจนส์ ซึ่งแม่ของเคิร์สตี โจนส์เธอยังคงเชื่อว่าลูกเองก็คงจะภูมิใจที่พวกเธอนั้นพยายามสู้อย่างเต็มที่เพื่อตามหาความยุติธรรมให้กับเธอ เกิดอะไรขึ้นกับเคิร์สตี โจนส์อย่างที่บอกครับเคิร์สตี้เธอเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวแบกเป้ ตั้งใจจะแบกเป้ไปท่องเที่ยวทั่วโลก เธอเริ่มท่องเที่ยวในสิงคโปร์และมาเลเซียก่อนครับ ในช่วง สาม เดือนก่อนที่จะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นช่วงต้นเดือนสิงหาคมของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระหว่างนั้นเองเธอเลือกเข้าพักที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ระหว่างพักอยู่ที่นั่น เธอมักจะออกไปท่องเที่ยวเดินป่า และสังสรรค์กับผู้คนมากหน้าหลายตา รวมไปถึงผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ในคืนวันที่ เก้า สิงหาคม เคิร์สตี้ โจนส์ออกไปสังสรรค์และกลับมาถึงห้องพักตอนดึก เหตุการณ์นี้มีพยานครับ นายสตีเวน ทริกส์ เขาเป็นคนที่พักที่เดียวกับเคิร์สตี้ โจนส์ เขาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่า ตอนที่เกิดเหตุไม่นานนัก ผมเหมือนจะได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนออกไป บอกว่าออกไป ออกไป ออกไป อย่ายุ่งกับฉัน นายทริกบอกกับสำนักข่าว บี บี ซี ไทยในตอนนั้นว่า ช่วงเวลานั้นเองเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง เขาเดินลงไปหาเจ้าของเกสต์เฮาส์ แต่เนื่องจากเสียงนั้นได้เงียบลง เขาและเจ้าของเกสต์เฮาส์จึงแยกย้ายกันกลับไปนอน ส่วนหนึ่งเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเสียงคนโต้เถียงกัน หรืออาจจะเป็นคู่รักที่กำลังทะเลาะกันอยู่ก็เป็นได้ เพราะว่าในเกสต์เฮาส์แห่งนั้นเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย เพราะว่าคนมาพักแบบนี้ก็จะมีทั้งแบบคู่รักและเป็นครอบครัวนั่นเอง ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาพักเกสต์เฮาส์ก็มีทั้งแบบรายวันแล้วก็แบบรายเดือน จึงทำให้ไม่สามารถแยกได้ว่าเสียงเสียงนี้เป็นเสียงของใคร เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองเชียงใหม่ได้สอบปากคำผู้ต้องสงสัยหลายคนด้วยกันรวมไปถึงชาวต่างชาติที่พักอยู่ที่เดียวกันเจ้าของเกสต์เฮาส์และไกด์นำเที่ยวรวมไปถึงชาวกะเหรี่ยงและอย่างที่บอกครับมันย่อมมีผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเสมอทุกคดีและในคดีของนางสาวเคิร์สตี โจนเองก็เหมือนกันมีความเชื่อว่าเป็นไปได้ว่ามีหนึ่งคนที่อาศัยอยู่ในเกสต์เฮาส์หลังนั้นเป็นคนลงมือฆาตกรรมนางสาวเคิร์สตี โจนอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามครับไม่กี่เดือนต่อจากนั้นอัยการจังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งไม่ฟ้อง ซึ่งก็เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งนั่นเองและให้เหตุผลว่าพยานบุคคลของตำรวจไม่น่าเชื่อถือประกอบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งพบว่า ดี เอ็น เอ ของในกิลในกิลก็คือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งนะครับและเขาเป็นชายชาวต่างชาติเขาบอกว่าไม่ตรงกับอสุจิที่พบอยู่ในศพซึ่งระบุว่าเป็นของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแน่นอนครับว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนที่มีเชื้อชาติเดียวกับคนไทยนั่นเองครับ ทำให้การสืบหาตัวคนร้ายก็ต้องดำเนินต่อไป มีรายงานของประชาไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบุว่าคดีนี้เริ่มซับซ้อนและมีความฉาวโฉ่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่เพียงแค่ความโหดเหี้ยมของเหตุการณ์แล้วยังมีเรื่องของการจับแพะและตำรวจเองก็เข้ามาพัวพันไปจนถึงทรัพย์สินของคริสตี้โจนหายสาบสูญไปอีกด้วย คดีของนางสาวเคิร์สตี้โจนที่ย้ายมาอยู่ในการดูแลของ ดี เอส ไอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งได้ตรวจสอบผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมแต่แน่นอนครับผู้ต้องสงสัยทั้งหมดก็ยังไม่พบ ดี เอ็น เอ ที่ตรงกับหลักฐานเดียวกันนั่นคือคราบอสุจิที่ติดอยู่ในร่างกายของเหยื่อหรือว่านางสาวเคิร์สตี้โจนนั่นเองแต่ว่าในปีเดียวกันนั้นนายโทนี่แบลร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ได้หยิบยกคดีนี้ขึ้นมาพูดคุยระหว่างหารือกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งท่านเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อขอให้ประเทศไทยนั้นเร่งติดตามคดีและหยิบเอาเรื่องของเคิร์สตี้โจนมาพูดกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั่นเองครับ ให้หลังผ่านไปครับก็ยังตามหาตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้จนผ่านไปอีกประมาณเจ็ดปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม่ของนางสาวเคิร์สตี้โจนก็คือนางสาวซูโจนส์เธอเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรครับประกาศรางวัลนำจับถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือว่าราวๆ สี่แสน บาทให้กับผู้ที่มอบเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายซึ่งในปีถัดมาครับกองตำรวจไดเฟสพาวีของเวลส์ที่ประเทศอังกฤษก็ระบุว่าได้รับอนุญาตครับให้ทบทวนหลักฐานทางนิติเวชและเอกสารที่เจ้าหน้าที่ไทยนั้นรวบรวมได้ซึ่งแน่นอนครับกองตำรวจไดเฟสพาวีก็ทำการสืบสวนทันทีทันใดรวมไปถึงการสอบพยานที่ไม่ต่ำกว่าถึงเจ็ดสิบปากด้วยกัน แต่แน่นอนครับเรื่องราวมันผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ในณขณะนั้น คดีของเคิร์สตี โจนเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โด่งดัง และยังไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างสมบูรณ์ในประเทศไทย ซึ่งอย่างที่บอกครับ พอคดีนี้มันดึงดูดความสนใจจากสื่อทั่วโลก เนื่องจากว่าเหยื่อนั้นเป็นนักท่องเที่ยว และอายุยังไม่เยอะด้วยครับ ยี่สิบสาม ปี และเธอตั้งใจมาเที่ยวแบบ backpack ในประเทศไทย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะพูดคุยกันว่าทำไมตำรวจถึงยังจับกุมตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้ จนถึงการสืบสวนในช่วงแรกอย่างที่บอก ตำรวจไทยเองก็เริ่มการสืบสวนโดยการพุ่งเป้าไปยังผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้ดูแลเกสต์เฮาส์รวมไปถึงพนักงานและนักท่องเที่ยวที่เข้าพักในช่วงเวลาดังกล่าว แต่อย่างที่บอกครับ ปรากฏว่าการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากที่เกิดเหตุ ก็กลับกลายเป็นว่าคนที่เข้าพักในวันที่เคิร์สตี โจนเสียชีวิต รวมไปถึงเจ้าของเกสต์เฮาส์แม้แต่คนเฝ้าเกสต์เฮาส์คนทำความสะอาดก็ดี ก็ไม่มีใครที่ ดี เอ็น เอ ตรงกับหลักฐานที่ตำรวจต้องการเลยทีเดียว จริงๆ คดีนี้ในตอนนั้นครับก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทย โดยเฉพาะครอบครัวของเคิร์สตี โจน ครอบครัวเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ว่าแค่ได้ยินชื่อประเทศไทย หรือคิดถึงประเทศไทย เขาก็กลัวแล้วก็เสียใจกันมากเลยทีเดียวครับ จนช่วงประมาณปลายปี สองพันสิบห้า เหมือนจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ เพราะมีการรายงานว่าตำรวจไทยเริ่มสอบสวนใหม่โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น อย่างการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อย่างละเอียด และการตรวจสอบฐานข้อมูลที่ใหญ่ขึ้น แต่ในตอนนั้นเองครับก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าจะต้องมีการจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้ และจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
We are so grateful to the D S I for the work they continue to do to find the person responsible for Kirsty's death. We are also glad that Dyfed-Powys Police continue to offer support in the investigation.
Still, no further leads have emerged. There was a peculiar video uploaded on YouTube in twenty eleven titled Murder Covered Up by the Thai Tourist Police.
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวที่มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้คนพูดถึงมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเธอเองเนี่ยยังสาวด้วย แล้วก็เป็นชาวต่างชาตินะฮะใครจะคิดล่ะครับว่ามันมีคนใจร้าย บุกเข้ามาถึงสถานที่พักส่วนบุคคล แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงตามหลักกฎหมายแล้วเกสต์เฮาส์หรือว่าโรงแรมต่างๆ เมื่อเราเข้าพักไปแล้วมันเป็นสิทธิของเรานะฮะที่จะมีความปลอดภัยอยู่ในพื้นที่พักตรงนั้น แต่ปรากฏว่าคนที่บุกเข้ามาข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมเธอนั้นมีการสันนิษฐานนะครับว่าเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าคนไทยนั่นเองครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับมีการพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมหลังจากนั้นอีก สิบห้า ปี ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำให้การพิสูจน์หาหลักฐาน ดี เอ็น เอ ในณขณะนั้นมันผิดแปลกไปหมดหายังไงก็หาคนร้ายไม่เจอหาไม่พบและเพราะเหตุใดในช่วงหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันต่อครับแต่ว่าช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงของไขปมผ่านเลนที่มีช่วงใหม่ที่มีชื่อว่าเรื่องเล่าจากคดีของเคิร์สตี โจนส์ ยี่สิบ ปีที่รอคอยครับและผู้ที่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับเขาคือคุณสมชายซึ่งเป็นพนักงานเกสต์เฮาส์แล้วก็เป็นผู้ที่พบศพคนแรกครับ
คืนนั้นมันดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดาอีกคืนหนึ่งในเกสต์เฮาส์เล็กๆ กลางเมืองเชียงใหม่ที่ผมทำงานอยู่ ผมจำได้ว่าเป็นคืนที่เงียบสงบ แขกที่เข้าพักส่วนใหญ่ก็กลับห้องกันหมด ตั้งแต่หัวค่ำ ผมเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เช้าวันที่ สิบ สิงหาคม สองพัน ผมตื่นมาเหมือนทุกวัน ทำงานเปิดเกสต์เฮาส์ เตรียมอาหารเช้าให้แขกตามปกติ แล้วก็มีแขกคนหนึ่งมาบอกผมว่าเห็นคุณเคิร์สตีไม่ออกมาจากห้องเลยตั้งแต่เมื่อคืน ผมเลยตัดสินใจไปเคาะประตูห้องเธอ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเธออาจจะหลับยาว แต่พอเคาะไปหลายครั้งแล้วไม่มีเสียงตอบ ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ผมลองเปิดประตูเข้าไป และนั่นคือภาพที่ผมไม่มีวันลืม คุณเคิร์สตีนอนอยู่บนเตียงสภาพเหมือนคนหลับ แต่มีเชือกรัดอยู่ที่คอ ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ต้องรีบออกมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในเกสต์เฮาส์ ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็มาถึง พวกเขาเริ่มเก็บหลักฐานในห้องและสอบถามแขกทุกคน รวมถึงตัวผมด้วย ผมเล่าให้พวกเขาฟังทุกอย่างที่ผมรู้ แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากไปกว่านั้น เพราะคืนนั้นมันเงียบจริงๆ ไม่มีเสียงทะเลาะวิวาท หรืออะไรที่ผิดปกติเลย ตำรวจบอกว่าพวกเขาพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนหนึ่งในที่เกิดเหตุ แต่ตอนนั้นการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ยังไม่ได้ก้าวหน้าขนาดนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ ผมจำได้ว่ามีคนถูกเรียกมาสอบสวนหลายคน รวมถึงคุณแอนดรูที่เป็นผู้ดูแลเกสต์เฮาส์ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครถูกตั้งข้อหา หลังจากนั้นเกสต์เฮาส์ก็เปลี่ยนไป แขกเริ่มน้อยลง ชื่อเสียงของเราถูกทำลายจากคดีนี้ ผมเองก็รู้สึกกลัวและเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในที่ทำงานของผม แม้ว่าผมจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย แต่การอยู่ในที่เกิดเหตุทำให้ผมรู้สึกเหมือนแบกน้ำหนักของเรื่องนี้เอาไว้ มีหลายครั้งที่ผมคิดย้อนกลับไปว่าเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อช่วยเธอ แต่ความจริงคือเราทำอะไรไม่ได้เลย คนที่ทำเรื่องนี้กับคุณเคิร์สตีน่าจะเป็นคนนอก ไม่ใช่ใครในเกสต์เฮาส์ แต่จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร หลายปีผ่านไป ผมเริ่มได้ยินข่าวว่ามีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาอีกครั้ง ตำรวจบอกว่าจะใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ใหม่ในการตรวจสอบอีกครั้ง ผมเองก็หวังว่าพวกเขาจะหาตัวคนร้ายได้เสียที เพื่อให้ครอบครัวของคุณเคิร์สตีได้รับความยุติธรรม ทุกครั้งที่ผมเห็นข่าว ผมรู้สึกสะเทือนใจและหวังว่าครอบครัวของเธอจะได้รับคำตอบที่พวกเขาต้องการ คดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความยุติธรรมสำหรับเธอคนเดียว แต่มันคือบทเรียนสำคัญสำหรับเราทุกคน ว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครอีกเลย แม้ว่าผมจะเป็นเพียงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่คดีนี้หลอกหลอนผมมาตลอดชีวิต มันทำให้ผมรู้สึกถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของการที่ทุกคนต้องช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยกว่าเดิม ทั้งสำหรับคุณเคิร์สตีที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ และสำหรับเราทุกคนที่เดินทางมาแสวงหาความสุขในดินแดนแห่งนี้
It was not until four p m the following day that Kirsty's body was officially discovered by a maid and the police alerted. It soon turned out that Kirsty's death had become known to residents of the area hours earlier. According to a Guardian report at the time, the maid soon told the police she had lied about when she found the body, a full night and most of the day after her screams had been heard. The maid said she had been lent upon to give a false statement.
หลังจากมีการสืบสวนขยายผลอยู่นานครับก็ได้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหลายร้อยรายด้วยแล้วก็ยังคงดำเนินการอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ยังคงไม่พบผู้ที่มีผลตรวจตรงตามหลักฐาน ดี เอ็น เอ แต่การดำเนินการสืบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับจนกว่าคดีนี้จะหมดอายุความลงไปนั่นเองเรื่องนี้พอถูกรับเอามาโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับพันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลซึ่งท่านเป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในณขณะนั้นท่านเองบอกว่าเจ้าหน้าที่ไทยนะฮะก็ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่ทราบข่าวนะครับว่าทำไมถึงยังหาไม่เจอทำไมถึงยังแบบหาหลักฐานไม่เจอหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นชายชาวต่างชาติที่เข้ามาทำการข่มขืนและก็ทำการฆาตกรรมนางสาวเคิร์สตี้โจนแล้วก็หลบหนีกลับประเทศไปหรือเปล่าต้องมีการเรียกเอาชายชาวต่างชาติทั้งหมดที่เดินทางออกนอกประเทศในช่วงจังหวะนั้นด้วยหรือไม่อย่างไรมันเลยเป็นเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือว่าคนที่เหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุดเนี่ยก็เรียกมาสอบสวนหมดแล้วแล้วก็รวมมาถึงตรวจพยานหลักฐานแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ เรื่องคดีนี้ที่อยู่ในความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม ท่านเองพันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะครับขณะนั้นท่านก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวทุกคนว่าจะพยายามติดตามตัวผู้กระทำความผิดและมาลงโทษและก็รวมไปถึงการสืบสวนแน่นอนและจะไม่ละทิ้งเรื่องคดีนี้อย่างเด็ดขาดนั่นเองครับ ทีนี้เวลามันก็ผ่านไปนานขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ดี เอส ไอ เองก็รวบรวมพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นสำนวนคดีหรือคนที่เข้าออกประเทศและถึงแม้ว่าแม่ของคุณเคิร์สตี โจนส์นะฮะเธอจะประกาศเพิ่มรางวัลนำจับไปถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่แสน บาทก็ตามทาง ดี เอส ไอ ก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาก็ทำงานเต็มที่แหละไม่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มรางวัลนำจับแต่อย่างใดจนหลักฐานล่าสุดจากการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับในสมัยใหม่หลังจากมีการรื้อคดีก็พบว่าเป็นคนเอเชียใต้ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคสมัยที่การตรวจผลพิสูจน์หลักฐานทางนิติเวชหรือว่า ดี เอ็น เอ ยังไม่เที่ยงตรงพอนะครับก็ทำให้หลายคนก็คือปักใจเชื่อไปแล้วว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน คนในเชียงใหม่หรืออาจจะเป็นคนแรงงานทั่วไปหรือชาวไทยใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยถูกเรียกมาตรวจพิสูจน์ทราบทาง ดี เอ็น เอ กันแทบจะทั้งหมดแล้วรวมไปถึงตัวเจ้าของเองนักท่องเที่ยวเองที่เป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยและไม่เพียงแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนแรกนะครับก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวชาติอื่นๆด้วยเหมือนกันทีนี้พอคดีมันผ่านไปเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณผู้ชมผ่านมา สิบสอง ปีหลังจากนั้นมันกลายเป็นว่าหลักฐานใหม่คือเป็นคนเอเชียใต้ไม่ใช่ตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้ในที่นี้คืออินเดียบังคลาเทศภูฏานแถบทวีปประมาณตรงนั้นคุณผู้ชมครับทีนี้มันกลายเป็นว่าโอ้โห เหมือนเป็นการรื้อฟื้นคดีต้องงมเข็มใหม่ต้องหาหลักฐานใหม่หรือแม้กระทั่งหาพยานหลักฐานใหม่แต่มันผ่านมาสิบสองปีคนในณตอนนั้นที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเนี่ยที่เกสต์เฮาส์หลังดังกล่าวเนี่ย มันไม่มีคนเอเชียใต้อยู่เลย กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่นะครับตลอดสิบสองปีที่ผ่านมาในตอนนั้นเหมือนหา วิมานในอากาศอะไรประมาณนั้นหรือหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็นแพะรับบาปในคดีนี้เพราะว่าก็มีการรับปากกับทางอังกฤษไปแล้วแล้วก็รวมไปถึงรับเอามาเป็นคดีพิเศษเหมือนกันสุดท้ายก็ไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้จนถึงปัจจุบันครับคุณผู้ชมคดีของเคิร์สตี โจนส์ก็ยังคงเป็นปริศนาไม่มีผู้กระทำความผิดถูกจับหรือว่าถูกดำเนินคดีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่สำคัญที่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับผู้ใดได้โดยตรงคดีนี้ก็เลยกลายเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการจัดการคดีฆาตกรรมในประเทศที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติและยังคงสร้างแรงกดดันนะฮะต่อระบบยุติธรรมให้ประเทศไทยเกิดความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แม้ว่าคดีจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ แต่ความหวังว่าวันหนึ่งเทคโนโลยีหรือข้อมูลใหม่ ก็อาจจะช่วยคลี่คลายคดีนี้ลงไป ก็น่าจะมีอยู่นะฮะ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของครอบครัวของโจนส์เองก็น่าจะยังคงดำเนินต่อไป ถึงแม้ว่าตอนนี้ครบรอบครับ ยี่สิบ กว่าปี รวมๆแล้วนะครับ ถ้านับตามพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน ก็คือ ยี่สิบห้า ปี และอายุความของคดีเคิร์สตี โจนส์ครับ ได้หมดลงไปตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา ครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยของเคิร์สตี โจนส์นั่นเอง ก็หวังว่าคดีนี้อาจจะถูกพลิกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะแน่นอนครับรื้อฟื้นคดีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ และนี่คือเรื่องราวของคดีเคิร์สตี โจนส์ ยี่สิบ ปีที่รอคอยครับ
Police passed the information over to Thai authorities and asked them to investigate, but no response has ever been given. In August of twenty twelve, Welsh detectives met Thai officers for a second time to discuss the forensic evidence. Kirsty's mother, Sue, headed over to Thailand again with officers to make an impassioned appeal for information. A ten thousand pound reward was offered for any information that could lead to an arrest. However, this did not manage to conjure up any new leads or suspects. Sadly, in August of twenty twenty, Thai police closed the case after the twenty-year statute of limitations expired. Even if the police somehow managed to identify the killer, he could now never be charged with the crime.
จะเรียกได้ว่าการลำดับคดีหรือเรียกได้ว่าการสอบสวนในณขณะนั้นเนี่ยมันพังไปหมดก็อาจจะเป็นได้นะครับมันทำให้การสืบสวนในการเรียกตัวคนมากว่าร้อยชีวิตตรวจพิสูจน์หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ซึ่งในตอนนั้นเอง ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยมันคือราคานะฮะที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือว่าแต่ละคนที่เข้ามามันก็คือสภาพจิตใจที่ถูกได้รับการกระทบกระเทือนทั้งนั้นใครจะไปคิดเหรอครับว่าแค่เดินผ่านเกสต์เฮาส์ในคืนนั้นไปจะต้องถูกตำรวจเรียกเข้ามาเพราะว่าอาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเอาจริงๆมันก็ดูแย่เหมือนกันนะที่แบบเราเป็นคนบริสุทธิ์คนหนึ่งแล้วโดนเรียกมาว่าเฮ้ยแกเป็นคนข่มขืนเคิร์สตี้โจนหรือเปล่าเป็นคนข่มขืนนักท่องเที่ยวหรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการ ถูกโยนให้กลายเป็นแพะรับบาปหรือไม่อย่างไรแต่ทีนี้หลังจากนั้นครับสิบห้าปีหลังจากไม่เจอผู้ที่กระทำความผิด เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการขุดค้นรูปแบบวิธีการใหม่ในการตรวจพิสูจน์หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ จากที่ระบุว่าเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างที่ทราบกันครับก็มีคนไทยอาจจะเป็นลาวพม่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านนั้นคือเขมรกลับกลายเป็นว่าเป็นคนเอเชียใต้ซะงั้นเอเชียใต้ในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นภูฏานหรืออินเดียในแถบทวีปประมาณเอเชียใต้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยเพราะฉะนั้นหลักฐานที่เราได้มาก่อนหน้านั้นยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าล้มเหลวและไม่มีชิ้นดีแทบทั้งสิ้นนะฮะ ผมก็หวังว่า ยี่สิบห้า ปีหลังจากนี้ไปนะครับคือมันผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีหลังจากปีนี้แหละอาจจะมีการเปิดปฏิบัติการหรือเรียกได้ว่าการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ก็เป็นได้นะฮะก็หวังว่าเคิร์สตี โจนเธอเองจะได้รับความยุติธรรมจากการสูญเสียในครั้งนั้นและนี่คือ ยี่สิบ ปีที่รอคอยคดีฆาตกรรมเคิร์สตี โจนนะครับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกรอติดตามกันได้เลยครับในช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ผมและทีมงานทุกคนครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะมีใครมาเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังกันอีกและที่สำคัญนะครับจะเป็นคดีไหนรอติดตามและกันส่วนใครที่อยากจะฟังเรื่องราวอะไรหรืออยากจะคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้บ้างแล้วกันนะฮะเพราะว่าคดีเก่าๆคุณผู้ชมครับผมพยายามไปหาเรื่องราวเนื้อเรื่องมามันยากเหมือนกันนะที่จะมีเนื้อเรื่องราวที่มันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็จะพยายามมาเล่าให้ฟังให้ได้มากที่สุดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ